เงินเข้าสามกลุ่มวันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ เป็นเงินเบี้ยยังชีพ เงินช่วยเหลือประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชน สาม กลุ่มหลักๆ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี หรือว่าบางท่านเนี่ยไปรับเงินสดจากองค์กรท้องถิ่น ท่านก็ไปรับเงินสดนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เงินเข้า สิบ สิงหาคมนอกจากนี้เนี่ยในเดือนสิงหาคมท่านที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านก็จะได้รับเงินพิเศษต่างหากอีก ซึ่งเงินพิเศษเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก็ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ถ้าเป็นอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หนึ่งร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ หนึ่งร้อยห้าสิบอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ สองร้อย อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งโดยสรุปในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านผู้สูงอายุก็จะมีเงินเข้าบัญชี สอง เด้ง สอง รอบนะครับ ก็คือวันที่ สิบ สิงหาคมได้ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท และวันที่ สิบเก้า สิงหาคมได้อีกหนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ตามเกณฑ์อายุสำหรับท่านผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินในส่วนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สิบเอ็ด ล้านคนทั่วประเทศ กลุ่มที่สองนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับ ก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับ จะได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับคนละ หนึ่งพัน บาท และผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับคนละ แปดร้อย บาทนะครับ โอนเข้าบัญชี สิบ สิงหาคมนี้ ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการก็มีประมาณ สอง ล้านคนทั่วประเทศ และกลุ่มที่สามที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีวันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนนะครับก็จะได้ไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มนะครับถ้าเลยหกขวบแล้วก็จะไม่ได้รับเงินแล้วนะครับเพราะว่าก็จะต้องนำเงินนั้นไปเฉลี่ยให้กับเด็กคนอื่นที่อยู่ในช่วงอายุแรกเกิดถึงหกขวบในครอบครัวรายได้น้อยนะครับก็คือมีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนต่อคนต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับท่านที่ มีลูกหลานแล้วก็มีรายได้น้อยเนี่ยและยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับก็คือถ้าเด็กอยู่กับพ่อแม่หรือเด็กอยู่กับ ลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องเนี่ยท่านที่ดูแลเด็กอยู่เนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนได้ในเทศบาลอบต.หรือว่าในสำนักงานเขตในกรุงเทพที่เด็กอาศัยอยู่จริงกับท่านนะครับอาศัยอยู่จริงในพื้นที่ใดก็ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขตในกรุงเทพนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลหลักฐานและเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าที่มาตรวจสอบว่าท่านมีรายได้ไม่เกินเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะครับหกร้อยบาทต่อเด็กหนึ่งคนก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนในการพิจารณานะครับแต่ถ้าเกิดได้รับแล้วเนี่ยก็จะได้ย้อนหลังนับหนึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนนะครับก็จะได้เดือนละหกร้อยบาทไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มนะครับส่วนท่านที่ไปลงทะเบียนแล้วและยังไม่ได้รับเงินนะครับก็รอนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเพื่อจะได้ข้อมูลจริงนะครับแต่หากท่านได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้วท่านก็จะได้เงินย้อนหลังเริ่มนับไปตั้งแต่เดือนที่ท่านไปลงทะเบียนเลยสมมุติไปลงทะเบียนเมื่อเดือนมกราปีหกห้าและได้รับการอนุมัติท่านก็นับหนึ่งตั้งแต่มกราเลยนะครับก็ได้ย้อนหลังคูณไปเลยเดือนละหกร้อยบาทต่อเด็กหนึ่งคนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดมีผู้ได้รับเงินประมาณสองล้านกว่าคนทั่วประเทศในแต่ละเดือนแล้วก็ทยอยในการตรวจสอบและพิจารณาอนุมัติอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นสามกลุ่มหลักๆที่จะได้รับเบี้ยยังชีพเงินช่วยเหลือประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับซึ่งเงินโอนเข้าบัญชีวันพุธที่สิบสิงหาคมนี้นะครับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนเด็กครับ